ครับชุดนี้ก็เป็นชุดนอนนาที่ลูกค้าได้สั่งประกอบนะครับ ภายในชุดก็จะเป็น charger PWM นะครับ แล้วก็อินเวอร์เตอร์ 3,000 วัตต์ แล้วก็เป็นวงจรต่ำตัดนะครับ เพื่อ ป้องกันแบตเตอรี่มีปัญหานะครับ ไม่ให้แบตเตอรี่คายประจุมากเกินไปนะครับ อันนี้ก็เป็นเบรกเกอร์ DC เบรกเกอร์ AC ครับ แบตเตอรี่เราใช้เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตนะครับ 100 แอมป์ฮาว 24 โวลต์นะครับ ชุดนี้ก็สามารถใช้งานได้กับโทรทัศน์พัดลมหลอดไฟ หม้อหุงข้าว จานดาวเทียมครับ แล้วก็กระติกน้ำร้อนก็ได้นะครับ ทางลูกค้าก็จะออกไปอยู่ที่นานะครับ แล้วก็ได้สั่งให้ทางเราประกอบให้ ชุดนี้ก็ 20,000 กว่าบาทนะครับ ราคาไม่แพง แล้วก็ทำปลั๊กไว้ให้ด้วยนะครับ ปลั๊ก แล้วก็สวิตช์ปิดเปิดหลอดไฟครับ ตัวนี้มีฝาตู้นะครับ นี่เป็นฝาตู้ ฝายังไม่ได้ใส่นะครับ ก็มีพัดลมระบายอากาศด้วยตัวหนึ่งนะครับ เพื่อดูดความร้อน จากตู้ออกไป แบตเตอรี่ก็จะมี BMS กับ Active Balance นะครับ ช่วย balance แบตให้แต่ละเซลล์มีแรงดันเท่ากัน ก็เดี๋ยว ผมก็จะไปติดตั้งให้ลูกค้านะครับ ชุดนี้ก็คือ ลูกค้าให้ไปติดตั้งให้ด้วย